ครับแต่ละวันหลังจากซ้อมบินในตอนเที่ยงนะครับ ยังมี สอง นาทีสำหรับศัพท์การบินนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำคำว่า landing gear นะครับ ระบบ landing gear นะครับ มันมีอยู่ก็คือถ้าเครื่องบินที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ก็คือ ที สามสิบสาม หรือว่า T-Bird นะครับ เครื่องบินลำนี้จะมี สาม ล้อด้วยกันนะครับ landing gear ก็คือล้ออากาศยานนะครับ ในเมื่อ สาม ล้อเนี่ยครับตำแหน่งเนี่ยล้อล้อที่ หนึ่ง อยู่ข้างหน้า ล้อที่ หนึ่ง ข้างหน้านี่ก็คือ ก็คือ nose landing gear นะครับนี่คือ nose landing gear นะครับศัพท์แรกนะครับ บางครั้งนะครับ เครื่องบินที่มี สาม ล้อก็จะมีล้อ หนึ่ง ล้ออยู่ที่หางก็คือ นะครับเป็น tail landing gear นะครับ แต่ตอนนี้เป็นอยู่ข้างหน้านะครับ กรณีนี้ต่อไปเราไปดูนะครับ main landing gear main landing gear ก็คือท่อล้อหลักของเครื่องนะครับนักเรียนมาดูครับ จะมีสองล้อด้วยกันนะครับ นี่ก็คือซ้ายนะครับ แล้วก็ขวา นะครับขวา ฉะนั้น นี่ก็คือ main landing gear นะครับน้ำหนักที่รับนะครับก็คือ ในภาระกรรมในการบรรทุกทั้งหมด ก็จะเป็นหน้าที่ของ main landing gear นะครับ ส่วน nose landing gear หรือ tail landing gear นั้นไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากมายนะครับ นะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่า นะครับโอกาสหน้านะครับ จะพาไปดูเครื่องบินที่มี นะครับ ล้อหลังก็คือล้อหางครับก็คือ tail landing gear นะครับในโอกาสต่อไปนะครับ เท่าที่ผมบินมาผมบินกับเครื่องบิน de Havilland Chipmunk นะครับบอกปเก้านะครับ จะเป็นเครื่องล้อหางนะครับ โอกาสหน้าผมจะพาไปดูนะครับ ก็วันนี้ก็หมดเวลาสำหรับศัพท์การบินนะครับ มีสองแบบจำได้ไหมครับ ก็คือ
ได้ครับ
คือ nose landing gear
Nose landing gear
นะครับ กับ main
Main landing gear
landing gear นะครับ ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าห้องเรียนไปเรียนกันต่อนะครับ ครับ สวัสดีครับ
ครับ